วันนี้พามาดูรถเอ่อ Toyota Wish นะครับ ตัวนี้มาเปลี่ยนเบาะกับเราใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เลือกเบาะเป็น Recaro S P J J นะครับ เป็นผ้า Alcantara Black สีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะปรับมือนะครับ แล้วก็มี ดึงชักน่องได้นะครับ ตัวนี้ดึงน่องได้ แล้วก็เป็นปีกต่ำครับ สเปคประมาณนี้ ด้านคนขับมีออปชั่นปั๊มลมด้านหลังให้ด้วยนะครับ เอ่อรถคันนี้เป็นภายในดำนะครับ พอใส่เบาะดำเนี่ยก็จะดูกลมกลืนกันมากนะครับ แล้วก็ คันนี้เป็นเป็นเบาะผ้ามานะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็เลยเลือกเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับเบาะเบาะผ้าเนี่ยครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะนั่งกระชับตัวนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ผมมาให้ดูในส่วนตรงชุดรางนะครับ นี่ครับชุดรางเราก็จะใช้เป็นราง U Recaro นะครับ ที่เป็นแบบ Universal นะครับ ที่เป็นขาปรับสามระดับนะครับ แล้วเราก็เอาตัว bed frame กล่องรางตัวนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกขนาดที่มันพอดีกับตำแหน่งการนั่งของรถนะครับ แล้วก็มาทำชุดขาใหม่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แสงน่าจะพอนะครับ เพราะว่าวันนี้ sunset มืดเลยนะครับ ครับ เป็นรางอยู่นอก ก็ตัวนี้จะมีขายูไว้สำหรับปรับระดับได้ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ เป็นแนวทางแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ คือเบาะพวกนี้นะครับ สามารถใส่กับรถได้ทุกรุ่นนะครับ ก็ มีวิธีการทำแล้วแต่นะครับ บางคนก็อาจจะมาแปลงใส่รางเดิมอะไรอย่างนี้ครับ แต่ของผมเนี่ยผมทำเนี่ยผมจะเป็นรางยู Recaro หมดนะครับ ส่วนใหญ่ใช้เป็นรางแต่งหมด เพราะว่าหนึ่งข้อดีของมันคือเราไม่ต้องไปแกะเบาะเดิมหรือทำอะไรกับเบาะเดิมเลยนะครับ วันใดวันหนึ่งที่เราจะขายรถเนี่ยเราก็สามารถถอดเก็บประกอบกลับได้เหมือนเดิมง่ายๆนะครับ ชุดนี้เราก็เอาไปใส่รถคันใหม่ได้ทำชุดรางอะไรใหม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะแปะผ้ารูป รูปนิ่งเอาไว้เพิ่มแล้วกันนะครับ